เมืองลับแลที่ถูกพบว่ามีอยู่จริงในประเทศลาว หมู่บ้านกะตึบหรือที่หลายคนเรียกว่าหมู่บ้านลับแล ซึ่งชื่อนี้มีที่มาจากการที่จะเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น ต้องใช้วิธีเดินเท้า และลอดผ่านน้ำในถ้ำอันมืดมิดอีกกว่าชั่วโมง ก่อนจะพบกับหมู่บ้านอีกฟากหนึ่งของถ้ำ และภายในหมู่บ้านนี้มีผู้คนอาศัยอยู่จริง แต่ก็มีเพียง สิบสาม ครอบครัวเท่านั้น แท้จริงหมู่บ้านนี้ก็คือเมืองอารัลลัจนาโบราณที่มีเจ้าเมืองปกครองชื่อเจ้าเมืองวุ้นนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวของหมู่บ้านนี้ต้องย้อนกลับไปถึงสมัยเจ้าอนุวงศ์วีรกษัตริย์ผู้กล้าของคนลาวที่ได้สู้รบกับไทย ซึ่งครั้งหนึ่งได้ใช้กลยุทธ์ถอยทัพโดยการพาทัพเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ และทหารไทยได้ตามเข้าไปในถ้ำและคิดว่ากองทัพของเจ้าอนุวงศ์ยังซ่อนอยู่ด้านใน เพราะน่าจะไม่มีทางออกด้านอื่น จึงช่วยกันระดมทหารขนก้อนหินไปปิดปากถ้ำ แล้วจุดสุมพริกให้ควันเข้าไปในถ้ำ สำหรับตัวหมู่บ้านกระตึบนี้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ มีการทำเกษตร เลี้ยงสัตว์ เหมือนหมู่บ้านทั่วไป แต่เนื่องจากถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ ผู้คนที่นี่จึงยังใช้ชีวิตกันแบบดั้งเดิม เหมือนเมื่อหลายร้อยปีก่อน นอกจากนั้นในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีวัดโบราณที่ปัจจุบันเหลือเพียงเจดีย์และพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่เท่านั้น ด้วยความที่เงียบสงบและตัดขาดจากโลกภายนอก จึงทำให้มีพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน นิยมเดินทางเข้ามาปฏิบัติธรรม ถือศีลภาวนา หากใครที่เดินทางมาแล้ว ต้องการพักค้างคืนภายในหมู่บ้าน ต้องเตรียมอุปกรณ์แคมป์มาเอง ภายในหมู่บ้านจะมีลานสำหรับกางเต็นท์ให้ การเดินทางมายังหมู่บ้านกระตึบ หากมาจากฝั่งไทย ต้องข้ามด่านนครพนมไปยังเมืองท่าแขก และเดินทางต่อไปยังบ้านนาครก แขวงคำม่วนประเทศลาว เมื่อถึงท่าข้ามเรือบ้านนาครกแล้ว ต้องเดินเท้าอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปยังถ้ำ ซึ่งมีชื่อเรียกว่าถ้ำเฮิบ หลังจากเข้ามาในถ้ำต้องเดินลุยน้ำ ความลึกประมาณช่วงหัวเข่าถึงเอว อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงจนถึงทางออกอีกฝั่ง เมื่อออกจากถ้ำแล้วเดินต่อไปอีกประมาณสี่กิโลเมตร ก็จะถึงหมู่บ้านกระตืบแห่งนี้